ทำไม ไม่มีอาวุธเวทมนต์เต๋าหรอ ไล่ล่าพวกมันกลับมารวมกัน และบังคับให้พวกมันลงมือ วันนี้ข้าจะสู้กับพวกคนขี้ขลาดพวกนั้น ผู้ชายของเจ้าโกรธมากเหรอ เฉินเฟยคงจะมีแผนของเขาเอง เฉินเฟย เจ้ากังวลว่าการต่อสู้จะส่งผลกระทบต่อชาวเมืองใช่ไหม เจ้าอยากให้พวกเขาอยู่รวมกันเพื่อใช้คาถาให้ชาวเมืองได้รับผลกระทบน้อยลงใช่ไหม ใช่นั่นคือสิ่งที่ข้าหมายถึง เพราะข้าต้องการท้าคนสามคนนั่นให้ฆ่าข้า แต่ข้าไม่สามารถพูดออกมาได้ ถ้าอย่างนั้นเราจะล่อคนพวกนั้นให้ไปที่เส้นเลือดวิญญาณ ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เพื่อที่เราจะดำเนินการด้วยความมั่นใจ เส้นทางที่ถูกต้องของเจ้าคือปัญหา หยุดนะ มันเป็นสิ่งที่ลำบากมาก มีมนุษย์ทุกคนอยู่ที่นี่ และเฉินเฟยไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บได้ ดังนั้นเขาจึงหาวิธีที่จะจับคนพวกนี้ไปเส้นเลือดวิญญาณ น่ารังเกียจ จับไม่ได้เลยเหรอ ผู้หญิงคนนี้อยู่ขอบเขตธรรมจริงหรือ ทำไมเธอถึงไล่ข้าแต่ไม่ได้ใช้ท่าข้าเลย ถ้าเธอไม่ฆ่าข้าแล้วข้าจะตายได้ยังไงล่ะ อย่าใช้ยาเกินขนาด2ขอบเขตและ1ขอบเขตไม่อาจโดนพิษได้ ลูกน้องเข้าใจแล้ว จำไว้เมื่อข้าสั่งทีหลังเราจะวิ่งหนีทันที ปล่อยให้พวกเขาเข้าใจผิดว่าแผนของเราล้มเหลวและหลบหนี เมื่อพวกเขาลงมือสังหาร เราก็สามารถโจมตีพวกเขาได้โดยตรง การหลบหนีความตายนี้จะประสบความสำเร็จและไม่ล้มเหลว มิฉะนั้นก่อนที่ผู้ฝึกฝนขอบเขตสวรรค์จากนิกายหยวนโม่จะกลับมา สถานที่นี้จะถูกเปิดเผยโดยพวกเขา เราต้องหาทางให้เธอฆ่าข้า ขอบเขตแห่งจิตวิญญาณของนิกายหยวนโม่อ่อนแอขนาดนี้ แม้แต่ขอบเขตธรรมอย่างข้าก็ไม่สามารถจัดการได้ในไม่กี่วินาทีหรอ เจ้ามันน่าขยะแขยง และทั้งตระกูลของเจ้าก็น่าขยะแขยง ถ้าเฉินเฟยไม่เข้ามายุ่งขนาดนี้ และกลัวที่จะทำร้ายมนุษย์ในการต่อสู้ ข้าคงจะฆ่าเจ้าด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว มันเป็นเหตุผลที่ไร้สาระมาก เฉินเฟยคนนั้นเป็นผู้ฝึกฝนปีศาจจริงๆหรือ อย่าหนีนะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องทำภารกิจให้สำเร็จ เนื่องจากคนประหลาดนั่นไม่ต้องการทำร้ายมนุษย์ ดังนั้นข้าจะไปที่เส้นเลือดวิญญาณที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ ผู้หญิงคนนี้หนีเร็วขนาดนี้ได้ยังไง ข้าตามไม่ทันเลย หน่อย อย่างไรก็ตามข้าทำงานหนักอยู่แล้ว ไม่ใช่ความผิดของข้าที่ตามไม่ทัน อย่าหนีนะ ทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ ข้าพยายามเต็มที่แล้วทำได้เพียงตามหลังเธอ ทำไมข้าถึงปล่อยให้เธอนำทาง แต่กลับพาข้ามาที่หมายแทน แล้วทั้งสองคนที่ถูกพามาที่นี่ราบรื่นไหม เข้ามาเซ่เจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้าเหรอ ใจดีของข้าสามารถล้มเจ้าได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ควรสู้นะเจ้าขี้ขลาด ไม่ ข้าต้องทำให้เขารู้ว่าข้าแข็งแกร่งแต่ไม่แม่นยำ ไอ้สารเลว ถ้าทำได้ยืนตรงนั้นแล้วดูพลังของข้า มันมาแล้ว โอกาสที่จะหลบหนีมาถึงแล้ว ฮึบ เห็นได้ชัดว่าข้ากำลังชาร์จพลัง ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่เขาจะไม่ใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ที่ข้าชาร์จพลังเพื่อฆ่าข้า ทำไมเขาถึงยังไม่ทำอะไรเลย ถ้าไม้ตายแบบไหนที่สามารถฆ่าคนด้วยการพุ่งโจมตีที่ยาวนานขนาดนี้ได้ ข้าไม่สามารถเสแสร้งได้อีกแล้ว กินดาบของข้า เออ ในที่สุดก็มา เอ๋ ตาเจ้าบอดไปแล้วหรือไง ข้ายืนให้เจ้าโจมตีอยู่เนี่ย นี่เรียกว่าการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เหรอ เจ้ามันงี่เง่ามาก ข้าใช้กระบวนท่าขั้นสูงสุดแล้ว ทำไมเจ้าถึงยืนอยู่เฉยๆรอที่จะตายและเจ้าไม่สู้กลับ อ้า ฉุยฮาวา ฉุยฮาวา ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จภารกิจแล้ว น่าแปลกที่ข้าไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อลากเธอออกมา ทำไมเธอถึงยังวิ่งเข้ามาหาเจ้า ข้าไม่รู้ เธอคงไม่มีระบบเหมือนข้าหรอกใช่ไหม ไอ้สารเลวเจ้าฆ่าฉุยฮาวา เจ้าสมควรตาย ถ้ากล้าก็เข้ามาเซ่หลังจากที่เกิดอะไรขึ้นตอนนี้มัคคนายกคนนี้น่าจะเข้าใจว่าข้ากำลังแกล้งยั่วยุและโจมตีเขาโดยตรงใช่ไหม ถ้าลองอีกครั้งเขาก็อาจจะโจมตีข้าโดน รอบแรกข้าโจมตีไม่โดน แต่ล้มเหลวในการโจมตีรอบสองติดต่อกัน ก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ว่าข้าเป็นคนขี้แพ้ เอาดาบของข้าไปอีกครั้ง มาเลย อะไรกัน เป็นโอกาสที่ดี ข้าไม่คิดเลยว่าเคล็ดลับที่ซ่อนอยู่มานานของข้าจะถูกเปิดเผยที่นี่ ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของเจ้า เจ้าจะโชคดีถ้าเจ้าตายจากท่านี้ ทนทุกข์ทรมาน สวรรค์และโลกพลิกกลับการโจมตี เอ๋ อา เฮ้ยหา ฉันไฟช่างเป็นแผนการที่ยอดเยี่ยมจริงๆ อีป๋อหน้อย แกนี่มันไม่แม่นเอาซะเลย ตั้งใจยิงหน่อยเซ่อ่อนให้ข้าหรือไง ก็เห็นเห็นอยู่ว่าเธอเข้ามาโดนเอง ถ้ารู้ว่าไม่ใช่ข้าที่โดนโจมตี คงไม่อยู่ตรงนั้นแล้วโจมตีเขาโดยตรง ฮึเจ้าฆ่าเพื่อนของข้าสองคน วันนี้ข้าต้องสู้กับเจ้าจนตายไปข้าง เจ้าคิดว่าข้ามีเพียงเจดีเป็นไพ่ตายหรือ การเคลื่อนไหวนี้เป็นทั้งการโจมตีและการป้องกัน เมื่อเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ไม่มีใครสามารถจับร่างจริงของข้าได้ แต่ร่างที่แท้จริงของข้าถือเจดีไว้ในมือ และด้วยการโจมตีที่ดังสนั่น ไม่มีใครสามารถหยุดข้าได้ แค่รอความตายเท่านั้น ฉันไฟเรามาช่วยเจ้าแล้ว ไม่จำเป็น เขาเป็นแค่ตัวตลก ข้าสามารถฆ่าเขาได้ด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว รอดูจากข้างสนามได้เลย ท่าเดียวหรือ โอเค ข้าอยากรู้ว่าเจ้าจะฆ่าข้าด้วยกระบวนท่าเดียวได้อย่างไร ยาก ฮ่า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 มีอนาคตที่สดใสอยู่ในอีกหมู่บ้านหนึ่ง พระเจ้า ข้ารู้ว่าท่านจะไม่ใจร้ายกับข้า ข้าไม่เชื่อว่าข้าจะโจมตีมันได้หากสุ่มการโจมตี ไอ้สารเลว เจ้าโจมตีข้าโดนได้ยังไง ข้าไม่รู้ เอปอฉุยฮาวา ข้าขอโทษ ข้าไม่สามารถทำเพื่อพวกเจ้าได้ ภารกิจสำเร็จแล้ว ฮ่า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  เฉินเฟย เจ้าโจมตีแม่นมาก เฉินเฟย เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าคนนั้นคือตัวจริง ข้าไม่รู้